สวัสดีค่ะทุกคนมาอยู่กับช่อง Rainbow Cute Channel อีกแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเรามาอยู่กันในเกม AHA World ค่ะทุกคน แล้วก็ได้ไปสำรวจมานิดนึงแล้วนะคะทุกคนจะบอกว่าโคตร Amazing เลย Amazing Thailand สุดๆ งั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่านะคะ ว่าเกมนี้จะเป็นยังไงบ้างไปกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นเมืองของในเกมนี้เลยค่ะทุกคนจะมีหลายสถานที่มากๆเลยนะคะ แล้วก็แต่ละสถานที่คือน่าสนใจมากๆเนาะนี่เมืองนี้นะคะก็จะเป็นแบบว่าเมืองทะเลนะคะทุกคนแบบว่าใหญ่มากแต่ละเมืองเนาะนี่ก็จะเป็นเมืองหิมะ อารมณ์คล้ายๆในเกมโทคาเลย โอเคเดี๋ยวเราไปดูในโหมดสร้างตัวละครกันก่อนนะคะ เราได้แอบมาสร้างตัวละครไว้หนึ่งตัวนะจ๊ะทุกคนจะบอกว่าน่ารักมาก นี่เลย มาเดี๋ยวเราจะมาเข้าโหมดสร้างไปพร้อมๆกันเลยนะทุกคน อุ๊ย <laughs> เกมนี้นะคะก็จะสไตล์คล้ายๆเกม Toca Life World เลย นี่จะสามารถเลือกได้นะคะว่าเราจะเอาช่วงอายุประมาณไหนเนาะ เราก็จะใช้ช่วงอายุนี้เลยนะคะทุกคน อันนี้คืออะไรอะ อุ๊ย อ๋อ อันนี้คือเขาแต่งตัวให้แล้วแบบสุ่ม นี่แล้วแบบชุดเขาแต่ละชุดคือสวยมาก เราจะเอาเป็นช่วงอายุนี้นะคะ อันที่3เนาะ แล้วก็เปลี่ยนสีผิวได้ด้วย สีผิวที่ชอบใช้นะคะ ก็คือสีผิวอันนี้เลยเนาะ ต่อไปนะคะที่ Amazing เหมือนกันก็คือเสียงค่ะทุกคน เวลาเรากดที่ตัวละครนะคะ ตัวละครของเราก็จะมีเสียงตามนี้เลย คือน่ารักมาก แล้วเราก็สามารถอัดเสียงของเราได้ด้วยนะจ๊ะ เก๋เฟอร์ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพวกแบบมือเหล็กนะ มือเหล็กมือไม้แบบเครื่องยนต์นะจ๊ะ เหมือนในโทค่าเลย มาดูทรงผมกันต่อนะคะ อันนี้จะเป็นทรงผมผู้ชาย เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีก่อนนะ เอาเป็นสีนี้แล้วกันเนาะ นี่ก็จะเป็นทรงผมผู้ชายนะคะ ก็สวยเหมือนกันนะ นี่ อุ๊ย อันนี้เท่เวอร์ อันนี้ก็เท่ อุ๊ย หัวโล้น <laughs> เฮ้ย อันนี้แบบ feel ดาราเกาหลี เคป๊อป นี่ ก็สามารถมาเลือกทรงผมได้นะจ๊ะทุกคน อุ๊ย ทรงผมสับปะรด บ้าไปแล้ว แล้วมีแบบจุดๆอย่างเหมือนน่ะ อุ๊ย เธอทรงผมอะไรเนี่ย แล้วก็ทรงผมแบบฟูๆนะจ๊ะ อุ้ย มีทรงผมแบบชาวล็อก โอเค เอาเป็นทรงผมนี้นะคะทุกคน ต่อไป นี่จะเป็นทรงผมผู้หญิงนะ ทรงผมผู้หญิงก็จะเป็นประมาณนี้เลย แล้วแบบมีแต่ทรงน่ารัก นี่แบบ เก๋มาก เกาหลีเกาใจ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น ทรงผมนี้ก็น่ารัก ซึ่งตัวที่เราใช้ไปก็จะเป็นทรงผมนี้นะคะ น่ารักมาก อุ๊ย อันนี้แบบ feel ทรงผมไปเล่นสงกรานต์ปะ ปอมปอม นี่ แต่ว่าตัวนี้เราจะเอาเป็นตัวผู้ชายนะคะ ก็เอาทรงผมนี้ โหมดต่อไปนะคะ ก็คือตานะคะ สามารถปรับตาได้เหมือนโทค่าเลยเนาะ ก็จะแบบมีตาหลากหลายอันนะคะ สามารถเลือกได้เลย งั้นเราก็จะเอาเป็นแบบอันนี้ไหม อันนี้แหละ basic basic เนาะ โอ้อันนี้จะเป็นเขานะคะทุกคน โอ้โห เหมือนสิงโตเวอร์ แต่ว่าเราจะเอาแบบหน้าใสๆนะคะ ต่อไปจมูกจ้า จมูก ฉันชอบแบบจมูกเล็กๆเนาะ ก็เอาอันน้อยๆก็พอนะคะ มา ต่อไป อันนี้จะเป็นแก้มนะคะ สีแก้ม โอ้ แก้มก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันเลย จะบอกว่าตัวละครของเกมนี้นะคะ น่ารักมากๆเลยเนาะ มันจะมีความเป็นชีวิตจริงมากขึ้นเนาะ อย่างเกมโทค่าเขาก็จะแบบน่ารักปุกปีก มีความเป็นตัวการ์ตูนนะคะ อันนี้ก็จะแบบดูเสมือนจริงมากขึ้นนะจ๊ะ เอาแก้มนี้ไหม แบวไปปะ เอาอันไหนดีล่ะ เอา อ่อนๆนะน้อยๆก็พอ เอาอันนี้แล้วกันเนาะ เปลี่ยนสีได้ด้วยเหมือนกันนะจ๊ะ เอาเป็นสีส้มๆ เข้าสู่โหมดชุดจ้า ซึ่งชุดนี้นะคะ จะเป็นชุดเซตที่เขาจับเซตมาให้แล้ว เราสามารถไปแยกเซตได้ด้วยเหมือนกันนะ มาดูไปทีละตัว อุ๊ย คือแบบ สาวแอร์โฮสเตสเวอร์ แต่ว่าเราไม่เข้ากับเราไง อุ๊ย อันนี้ก็เก๋นะ ชุดฮาวายนะจ๊ะทุกคน อ๋อ อันนี้เป็นชุดไดโนเสาร์ ชุดก็มีแบบให้เลือกเยอะมากเหมือนกันนะ แล้วก็แต่ละชุดคือสวยด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสายฟรีเนาะ สายฟรีได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่เด้ นี่ แล้วก็ถ้าเราไม่ชอบชุดเซตนะคะ เราสามารถมาปรับแต่งเองได้เนาะ เป็นเสื้อกับกางเกงแยก เก๋ไปอีกหนึ่งขั้นเนาะ งั้นเราเอาเป็นเซตแยกแล้วกันนะคะ เสื้อไหนดีล่ะ มันเหมือนสตาฟไหมอันเนี้ย เอาเป็นเสื้อคู่กับน้องผู้หญิงแล้วกันเนาะ เสื้อนี้แล้วก็มีกระเป๋าไดโนเสาร์ด้วยน่ารักมาก ต่อไปกางเกงนะจ๊ะ กางเกง เห็นไหมทุกคนเราก็สามารถแบบมาตกแต่งแยกได้เลยนะ อยากแมทกับชุดไหนก็ได้เหมือนกันนะคะ อุ๊ย เอาแบบ กางเกงยีนไหมล่ะ ยีน เอาอันนี้แล้วกันเนาะ อุ๊ย อุ๊ย อันนี้ก็เข้า เอานี้แหละ กระโปรงก็มีนะทุกคน แต่ว่าจะให้น้องใส่กระโปรงก็ไม่คือป่ะ <laughs> น้องเป็นผู้ชาย โอเค เอาเป็นสีนี้นะคะ แล้วก็มีหมวกด้วยจ้ะ หมวก นี่ หมวกก็มีหลากหลายแบบให้เลือกเหมือนกันนะคะ สำหรับสายฟรี แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะ โอ้ นี่เป็นแบบคล้ายๆหมวกคาวบอยนะ เราจะใส่หมวกดีไหมล่ะ ไม่ใส่แล้วกันนะหมวก เพราะว่าเรามีที่คาดผมแล้วไง โอ้ มีนี่ด้วย โห เกมมิ่ง วิ น้องแมว หูน้องแมว น่ารักจัง โห อันนี้เป็นฮูด วิ น่ารัก ทุกคนคือแบบสายฟรีได้ขนาดนี้คือโคตรคุ้มเลยนะ โอเค หมดแล้วนะคะ หมวก ต่อไปนะจ๊ะ จะเป็นรองเท้า นี่ รองเท้าก็สามารถใส่แยกได้เหมือนกันจ้ะ เลือกให้มันเข้ากับชุดได้เลยเนาะ งั้นเราเอาเป็นรองเท้าสีเหลืองนี้แล้วกันเนาะ หรือสีเขียวดี สีเหลืองดีกว่าจะได้ตัดนะคะ นี้แบบเยอะมาก อุ๊ย รองเท้าบูทก็มีนะคะ รองเท้าแตะก็มี ต่อไปนะคะ จะเป็นสร้อยคอของเรานะจ๊ะ สร้อยคอก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกันนะ นี่ อันนี้จะเป็นกระเป๋าสะพายใช่ไหม กระเป๋าสะพาย แล้วก็ผ้าพันคอ เราเอาผ้าพันคอดีกว่าเหมือนเดิม โอเค ประมาณนี้เนาะ อันนี้จะเป็นกำไลข้อมือนะคะ แว่นตาค่ะทุกคน แว่นตาก็มีให้เลือกเยอะเหมือนกัน โอ้โห อย่างเท่ อุ๊ย อันนี้มีแบบโจรสลัดปิดตาข้างเดียวนะจ๊ะ อุ๊ย อันนี้คืออะไร มีแมสเหรอ แต่ว่าแมสยังไม่มี น่าจะต้องซื้อนะคะ ต่างหูค่ะทุกคน โอ้โห โอ้โห ไม่ได้ปะ ไม่เข้า โอเค หมดแล้ว โดยรวมนะคะ เครื่องแต่งกายก็จะมีประมาณนี้เลยนะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ สามารถไปเลือกได้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับสายฟรีนะคะ เราจะสามารถแต่งตัวได้แค่3ตัวเท่านั้นนะจ๊ะ งั้นคลิปนี้นะคะ ก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ part ที่2นะคะ part ที่2เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูสถานที่ใน map กันค่ะ